สวัสดีครับทุกคนนะครับ เกมนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจกันนะครับ เราจะจบเกมด้วยที่ แปดสิบ กิโลเมตร โดยไม่กำจัดศัตรูนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจภารกิจหนึ่งนะครับ ที่ให้เราทำมันจะได้ สามสิบ ใบแดงทุกคน อ่าฮะ ภารกิจนั้นก็คือนี่ครับ จบเกมโดยไม่ฆ่าศัตรูนะฮะ ป้อมปราการไม่นับ แล้วมันมีคำถามว่า เอ้า แล้วถ้าเราขับรถไฟไปแล้วเราไปชนกับพวกคาวบอยหรือพวกม้าหรือพวกซอมบี้ที่มันอยู่ตามทางล่ะ แบบนั้นเราจะผ่านหรือเปล่า ใช่ไหม ส่วนอาชีพที่พี่เลือกเข้ามาในภารกิจนี้นะครับ นั่นก็คืออาชีพ conductor มันเป็นอาชีพที่ขับรถไฟได้เร็วแรงทะลุ Dead Rails ที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือขับได้ถึง แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าทุกคน ไป มาครับ อันดับแรกเราก็ต้องใช้เงินแดงในการซื้อถ่านทุกคน เราต้องซื้อถ่านนะฮะ และไอ้นี่มาเดินวนอะไรเนี่ย เฮ้ย คนจะซื้อของเองออกไปไกลๆก่อนไป อ่ะ ซื้อถ่านเตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเกมนี้เราจะใช้ถ่านกี่ก้อนนะครับ อ่ะ ต่อมาเราก็มาซื้อน้ำมันงู สาม ขวดนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้มากกว่านี้ก็ใช้ได้นะ แต่พี่ใช้แค่ สาม ขวด แล้วก็ผ้าพันแผลสัก สอง อันนะครับ อัน สอง อันพอ แล้วก็เกมนี้นะครับ เราจะพาน้องๆ เอฟ ซี ไปผ่านภารกิจด้วยกันเนาะ ตัวพี่นะครับใช้ตัว conductor นะครับ อาชีพที่ขับรถไฟได้เร็วๆนะครับ แล้วก็จะมีอาชีพด็อกเตอร์นะคือหมอนะครับ เผื่อมีคนในเกมตุยได้ชุบกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งก็คือนายช่างใหญ่ใช่ไหม เออ นายช่างใหญ่นะครับ เอาไว้ติดแผ่นเหล็กเนาะ เอาไว้ติดแผ่นเหล็กกัน กันโดนสอย สอย สอย สอยตูดนะครับ เข้ามาก็ใส่เกราะใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อเกราะซื้อหมวกมาด้วยกันโดนยิงนะครับ ซื้อถ่านมาประมาณ ยี่สิบ ก้อนเนาะ น้ำมันงู สาม ขวดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ถ่านในรถไฟกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจบเกมจะใช้ถ่านกี่ก้อนนะครับ แล้วก็ อ่า มันจะผ่านภารกิจไหมนะฮะ ถ้าเราขับรถไฟไปชนกับพวกซอมบี้หรือพวกคาวบอยหรือพวกม้านะฮะ โอเค มา เราเริ่มใส่ถ่านกันทุกคน ถ่านก้อนที่หนึ่ง และนี่คือถ่านก้อนที่สอง ใส่เข้าไป และนี่คือถ่านก้อนที่สามที่เราจะใส่เข้าไปนะฮะ อ่ะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยก็เอียงข้างเข้ารถไฟนะครับ คือน้องๆเขาน่ารักมาก <laughs> เอาป้ายมาติดมาปิดนะครับ กลัว กลัวพี่โดนยิงนะฮะ กลัวคนขับรถไฟโดนสอยนะฮะ ก็เลยเอาป้ายมาปิดมาบังเอาไว้ให้ซะเรียบร้อยเลยนะจังหวะนี้นะครับ อ่ะ หนึ่งหมื่น เมตรแรกทุกคนตอนนี้เราขับรถไฟด้วยสปีด แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราตัดไปที่จุดพักใจ <laughs> ไม่ใช่จุด safe zone ที่ หนึ่งหมื่น เมตรแรกเลยละกันทุกคนไป โอเคครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น เมตรแรกโดยปลอดภัยทุกคน อ่ะ เติมเชื้อเพลิงหน่อยนะฮะ ต้องเอียงตัวออก เอียงตัวเข้านะ อ่ะ รอบนี้ใส่ไปสองก้อนทุกคน ปั๊บ อ่ะ แค่นี้ครับ เชื้อเพลิงเหลือๆ เอาติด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  ฮัลโหล ติด โอ้โห อ่ะ ตั้งหลักเข้าไปใหม่ <laughs> ต้องเอียงตัวเข้า เอียงตัวออกอ่ะ อ่ะ ใส่สองก้อนพอทุกคนนะครับ รอบนี้ อ่ะ เชื้อเพลิงประมาณนี้นะครับ เราก็ลุยกันต่อ อุ้ยแคมป์คาวบอย อยากจะลงไปทักทายเหลือเกินนะครับ แต่ติดที่ว่าทำภารกิจอยู่ เอ่อ ภารกิจเราก็คือห้ามรังแกน้องๆในแมปนี้นะครับ ภารกิจนี้ <laughs> อ่ะ ขับรถไฟต่อไป คืนมันคือแดงเดือดด้วยจังหวะนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปจุดต่อไปทุกคน และแล้วนะครับ เราก็มาถึงจุด สองหมื่น เมตรแล้วทุกคนนะฮะ เดินทางมาแบบปลอดภัย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่ได้ชนซอมบี้ ยังไม่ได้ชนคาวบอยนะฮะ อ่ะ ก็ลงมาเติมเชื้อเพลิงหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่ะ จุดนี้เติมไปอีก สองก้อนนะครับ โอ้โห อาชีพนี้บอกเลยว่า ไม่สิ้นเปลืองพลังงานในการขับรถไฟนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราสามารถเร่งสปีดความเร็วของรถไฟได้ถึง แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนนะฮะ มันก็เลยทำให้เราถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น พลังงานก็เหมือนกับว่าใช้น้อยลงไปด้วยนะครับ อ่าฮะ ดูดิ จะไปถึง สามหมื่น เมตรโดยสวัสดิภาพหรือเปล่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ข้างหน้าเหมือนจะมี อ๋อไม่ใช่ ต้นกระบองเพชรนะครับ อ่ะ น่าจะปลอดภัยหายห่วง เดี๋ยวเราไปดูที่ สามหมื่น เมตรกัน แล้วในขณะที่เราขับรถไฟมาถึง สองหมื่นสามพัน เมตรนะครับ เจอหมู่บ้านแล้วข้างหน้าเหมือนจะเป็นพวกคาวบอย มันขวางทางรถไฟอยู่ แล้วเราก็ทำการชนนะครับ โอ้โห เปี้ยง เปี้ยง <laughs> จะผ่าน quest กันหรือเปล่า นะฮะ จังหวะนี้คือแบบว่าน้องๆที่เข้ามาแบบว่าขวัญดีดีฟอร์กันหมดแล้วนะคะ เฮ้ย มันจะมัน มัน มันจะผ่าน quest เปล่าพี่ เออ เราชนพวกคาวบอยไปแล้วอ่ะ มันบอกว่าห้ามฆ่า เออ จะผ่าน quest หรือเปล่า นะครับ ก็คือถ้าไม่ผ่าน quest รอบนี้ก็จะแบบว่าเลิกทำไปก่อน เพราะว่ามันจะยากไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันจะผ่านไม่ผ่านนะฮะ พอพี่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ กลัวมันไม่ผ่านนะ อ่ะ ไปดู มาครับ เข้า สามหมื่น เมตรแล้ว จุด safe zone เรา ได้เวลาเติมเชื้อเพลิงทุกคน ลงไปเติมเชื้อเพลิงก่อน อ่ะ รอบนี้เติมสักสองก้อนก็น่าจะพอนะ เพราะว่าเชื้อเพลิงเราใช้น้อยมากนะครับ เห็นไหม เติมสองก้อนครับ เชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณนี้ เชื้อเพลิงประมาณนี้ขับถึงเมืองข้างหน้าได้สบายสบายทุกคนอ่าฮะอ่าฮะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ไป เดี๋ยวไปที่ สี่หมื่น เมตรนะครับ สี่หมื่น เมตรแล้วทุกคนนะฮะ ก็สมาชิกในทีมยังอยู่ครบ ไม่มีใครหลุด ไม่มีใครเด้ง ไม่มีใครโดนคาวบอยตบตุย <laughs> เติมเชื้อเพลิงกันหน่อยนะฮะ มา รอบนี้ อ่ะ ใส่กี่ก้อนดี หนึ่งก้อน สองก้อนนะครับ อ่ะ ใส่สองก้อน สองก้อนก่อนละกันนะครับ ไป ออกเดินทาง มุ่งสู่ ห้าหมื่น เมตรทุกคน มาแล้วฮะ ห้าหมื่น เมตร เราโดนคาวบอยต้อนรับด้วยลูกกระสุนแบบอบอุ่น เรามาถึงจุด safe zone ที่ ห้าหมื่น เมตร ในเวลาตอนกลางคืน อ่าฮะ เบรก เบรกสิ เบรก เบรก เบรกไม่ค่อยอยู่เลยฮะ รถมันแรงนะครับ บอกแล้วรถคันนี้นะครับ เร็วแรงทะลุ Dead Rails <laughs> อ่ะ ใส่เข้าไป หนึ่งก้อนนะครับ สองก้อนนะครับ อ่ะ ไป ไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ขัดใจว่ะ ขอใส่อีกสักก้อนละกันนะ มาให้มันเต็มๆเลย โอเค เต็มเอียดนะครับ เชื้อเพลิงเรา ไป ลุยทุกคน มุ่งสู่ หกหมื่น เมตร โอเค มาถึง หกหมื่น เมตรทุกคนนะครับ น้องๆในสมาชิกหลุดไปหนึ่ง แต่ก็ยังเข้ามาได้อยู่นะฮะ ตอนนี้เขาอยู่หลังเรา หนึ่งหมื่น เมตรนะครับ ก็คืออยู่เมือง อยู่เมือง ห้าหมื่น เมตรนั่นแหละนะ อ่ะ ใส่ถ่านเพิ่มไปอีกหนึ่งก้อนนะครับ นี่เป็นไง รอบที่แล้วเราใส่ถ่านไปสามก้อน เชื้อเพลิงเกือบเต็ม รอบนี้เราใส่หนึ่งก้อนนะ หนึ่งหมื่น เมตร ใช้ทรัพยากรน้อยมาก หรือว่าใช้ถ่านน้อยมากทุกคน ไปที่ เจ็ดหมื่น เมตรกัน มาครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เมตรแล้ว จุด safe zone จุดสุดท้ายทุกคน มา เราจะผ่านด่านหรือเปล่า ภารกิจเราจะเสร็จหรือเปล่าทุกคน มาดิ รอบนี้ใส่ถ่านหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ ยัดถ่านเข้าไป ถ่านอยู่ในกระเป๋าอีกสิบก้อนนะครับ เอามาเผื่อเหลือเฟือ รอบนี้ยัดไปเลยสามก้อน ยังไงก็ถึงนะฮะ ยังไงก็ถึง ล้นล้น มา ล้นล้น ขับกันต่อจังหวะนี้ น้ำมันงูสามขวด ผ้าพันแผลหนึ่งอัน ไป บุกตะลุย ถ้ำคาวบอยกัน แล้วเราก็มาถึงแคมป์คาวบอยทุกคนในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ต้อนรับเราแบบอบอุ่นด้วยลูกกระสุนนะครับ <laughs> ไอ้น้องเสื้อฟ้าบอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปคุยกับแท่นให้พี่วิ่งขึ้นไปเลยนะฮะ มีผู้เสียสละนะครับ ต้องมีผู้เสียสละนะครับ ไม่มีผู้เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะฮะ เฮ้ย มีคนตุย โอ้โห จะหนีขึ้นมาได้แล้วนะฮะ แต่ว่าโดนยิงตุยไปซะก่อนนะ แสดงว่ากดน้ำมันงูไม่ทัน ใช่ไหม เออ น้องเขาบอกกดน้ำมันงูไม่ทันนะฮะ จังหวะนี้ อ่า คืนมืดด้วยนะครับ คืนซอมบี้หน้าโหดนะฮะ น้องเขาก็พยายามกระดึบกระดึบกระดึบมาหานะฮะ สภาพ อ่าฮะ เราต้องยื้อเวลาเอาไว้นะครับ สี่ นาทีนะ เอาชีวิตรอดตรงนี้ สี่ นาที แล้วตอนนี้มืดอยู่ด้วย อ่ะ รอเช้าแล้วกันจังหวะนี้ ในที่สุดมันก็เช้าแล้วครับ น้องเขาก็กระดึบมาหาพี่จนแบบว่า สุดทางแล้วอะมา เดี๋ยวเราพยายามไปชุบน้องเขากัน อย่าปล่อยให้น้องเขาตากแดดนานนะฮะ เดี๋ยวศพมันจะเน่า ศพมันจะไม่กลิ่น <laughs> อ่ะ ค่อยๆกระดึบมา พยายามทำที่พี่ทำได้แล้วกันนะฮะ ชุบได้ปะ โอเค ชุบได้ว่ะ อ่าฮะ ชุบขึ้นมา ลากน้องเขาขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ด้วยกัน อย่านอนอยู่คนเดียวมันเหงานะฮะ อ่ะ ในที่สุดน้องเขาก็ขึ้นมาแล้วทุกคน ยังไง ตอนนี้ โดนยิงอยู่นะครับ อืม เวลาก็ล่วงเลยมาได้สักพักหนึ่งทุกคน โห พวกซอมบี้ก็มายืนกองกันตรงนี้แล้ว นะฮะ คาวบอยก็กระหน่ำกระสุนใส่เราไม่ยั้งนะฮะ หมายจะเอาชีวิตพวกเราให้ได้นะ แต่พวกเราก็ ยังอึดถึกทนนะฮะ ยังหน้าด้านอยู่ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจให้ลุล่วงและได้อีก สามสิบ ใบแดงนะครับ สามสิบ ใบแดงไม่พอเรายังได้ตาสัญลักษณ์คาวบอย เรียกว่าเป็นตาดาวแล้วกันนะ ไอสัญลักษณ์คาวบอยอ่ะ ไอ ไอ ไอเหรียญตาน่ะ อีก เก้า อันนะครับ เออ มาสะพานก็ ลงมาเรื่อยๆ นั่นไง มีคนกระโดดลงไปว่ะ ซอมบี้วิ่งตามหน่อยดิ เฮ้ย อุ้ย มันยิง มันยิงโดนนะครับ อ่ะ หลบดีๆแล้วกัน คือตอนเนี้ย ไอ้น้องคนนั้นอ่ะ มันกระโดดไปที่สะพานข้างหน้าไง พวกคาวบอยยิงเขาไม่ได้นะครับ มันก็เลยมาลุมยิงพี่แทนนะฮะ อ่ะ วิ่งไปดิ วิ่งไปตบมันให้ตุยหน่อยดิ วิ่งไป วิ่งไป วิ่ง วิ่ง ติดเหรอ ซอมบี้วิ่งไม่ได้เหรอ เอ้า ผ่านแล้วนะฮะ อ่ะ ทุกคน เอ้า achievement ไม่ขึ้น ไม่ผ่านเหรอ ผ่านปะ เอาซอมบี้ลุมตบ เอาโดนลุมยิงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูดิ มันผ่านปะ มันได้ปะ สรุปแล้วนะครับ ก็คือผ่านนะ damage จากรถไฟที่ไปชนพวกคาวบอยหรือซอมบี้เนี่ย มันไม่นับนะครับ ก็เหมือนกับพวกป้อมปืนนั่นแหละนะครับ ก็คือไม่นับ แล้วก็ ทรัพยากรในการใช้ผ่านด่านนี้นะครับ ก็คือถ่าน ถ่านใช้ทั้งหมดประมาณ สิบหก ก้อนนะครับ สิบหก ก้อน และก็ใช้อาชีพที่ขับรถไฟคืออาชีพ conductor ด้วยนะทุกคน ถ้าใช้อาชีพอื่นเนี่ย น่าจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็จบเกมได้ช้ากว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตาม เอาไว้ด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ